พี่ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ผมสมานครับผมสมานมานัทครับผม
สมานใช่ไหมครับ มานัทพี่สมานกับมานัทนะครับ
ครับ
อยากทราบว่าก่อนที่จะมา เข้าร่วมโครงการนะครับ เคยอยู่ที่ไหนมาก่อนหรือว่าพื้นฐานชีวิตมาจากที่ไหนกันบ้างครับ
อ๋อ ช่วงนั้นนะผม คืออยู่บ้านใช่ไหมครับผมอยู่บ้านแล้ว
ใช่
ก็มาหางานในกรุงเทพใช่ไหมครับ
ครับ
ผมมาหางานในกรุงเทพแล้วก็ มาแรกๆผมก็มาทำงานเป็นรปภนะครับ
ครับ
พอทำงานเป็นรปภเป็นรปภโรงแรมใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ช่วงนั้นจำได้ไหมว่าโควิดใช่ไหมครับผมเป็นรปภโรงแรมปุ๊บช่วงนั้นคือพอโควิดปุ๊บต่างชาติก็ไม่เข้า
ใช่ครับ
ประเทศใช่ไหม
ครับ
คือทางโรงแรมเขาก็โละรปภออกจากครึ่งหนึ่งอ่ะแล้วก็ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผม
ครับ
ก็เลยเป็นที่มา ที่ เร่ร่อนครับผมมานอนอยู่แถวนี้มาประมาณ2 ปีครับผม
ครับ
เร่ร่อนอยู่แถวนี้ครับผม
แล้วมีใครเข้ามาช่วยเหลือ
ก็
อะไรบ้างไหมครับ
ในช่วงนั้นก็มีผู้ใจบุญอ่ะคือเขามาแจกของกินอะไรบ้างตอนนั้นงานไม่มีให้ทำเลยครับช่วงนั้นครับผม
ครับแล้วก็ พื้นเพพี่เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
อ๋อจังหวัดยะลาครับผม
ยะลาใช่ไหมครับก็คือตอนเข้ามาหางานนี่คือเข้ามาช่วงโควิดเลยใช่ไหมครับ
ก่อนโควิดครับผม
อ๋อ
ก่อนโควิดเพราะ
ครับก่อนโควิด
หลังพอไม่ถึงปีมั้งโควิดก็เข้ามาพอดีครับผม
ก่อนหน้าตอนที่อยู่ยะลาครับทำอาชีพอะไรมาก่อน
อ๋ออยู่ยะผมตอนอยู่บ้านก็ทำสวนอย่างเงี้ยครับก็ไม่ค่อยจะมีรายได้คือเป็นหลักเป็นแหล่งเท่าไรครับผมแล้วก็งานก็หายากครับผมก็เลยต้อง มาทำงานในกรุงเทพ
ก็เลยต้องเข้ามาหางานที่นี่ใช่ไหม
ครับๆๆๆ
คือพอมาอยู่ที่นี่คือมีสังคมเพื่อนร่วมงานอะไรงี้บ้างไหมครับ
สังคมอะไรนะ
สังคมแบบว่าเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยครับที่แบบปกติเลิกงานแล้วไปที่ไหนไหมหรือว่า
มีกิจกรรมอะไรล่ะ
มีกิจกรรมอะไรไหมอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวนี้เหรอครับ
สมัยตอนเป็นรปภอยู่อะครับ
อ๋อก็ตอนที่เป็นรปภก็ส่วนมากก็ คือเข้างานปุ๊บกลับมาคือไม่มีเวลาจะไปไหนอะก็เพราะว่า12ชั่วโมงครับผมกลับมาก็รถติดอะไรคือ
ครับ
ไหนจะต้องกินข้าวอีกคือเวลาแทบจะไม่มีแหละผมทำงานรปภมาเกือบปีหนึ่งอะไม่เคยมีวันไหนที่จะได้ไปเที่ยวอะไรกับเขา
ได้พักเลยใช่ไหม
ได้พักกับเขาครับ
มีพอได้เข้าร่วมโครงการอะครับคือทางโครงการเขาได้มีการจัดสิทธิ์หรือว่า
โครงการนี้เห็นไหมครับเออ
ใช่ครับมีการช่วยเหลืออะไรบ้างครับ
แรกๆก็พอเข้าได้ร่วมโครงการปุ๊บ
ครับ
เขาเป็นโครงการคนละครึ่งครับได้ยินเคยได้ยินไหมครับ
อาใช่ครับคนละครึ่ง
ครับ ตอนผมตอนนั้นได้โครงการคนละครึ่งมาครับผมแล้วก็คือค่าห้องตอนนั้นผมเช่ามา1,400ฮะ
ครับ
1,400 1,400แล้วก็โครงการช่วย
700
อา
700 เพราะพวกผม3คนอยู่
อยู่ด้วยกันใช่ไหมครับ
อยู่ด้วยกันครับผมถึงจะไม่มีงานผมก็ยังขวนขวายหาได้ครับผมอืม
ก็คือ
แล้วก็มาจนถึงวันนี้พวกผมก็โควิดก็หมดตอนนี้ผมก็พวกมีงานทำแล้วครับตอนนี้ก็เยอะ
แล้วทางโครงการนี้เขาได้มีการช่วยให้เราแบบหางานอะไรงี้บ้างไหมครับ
มีครับผม
อย่างเช่นยกตัวอย่างได้ไหมครับ อ่า
ยกตัวอย่างก็ส่วนรถเหมือนเนี่ยวันณตอนเนี้ยพวกผมอะถึงจะไม่มีงานประจำอะแต่ก็อาทิตย์หนึ่งก็3 4 5วันที่ได้ทำงานที่โรงแรม อะไรนะเม
เซอร์ตันเวิร์
ฮะ
ไม่ใช่อะไรวะ
อยู่ตรงแถวไหนนะครับ
เซอร์ตัน
อาเชอราตันเนี่ยพวกตอนนี้พวกผมทำงานเชอราตันเนี่ยครับผม
อ๋อเชอร์ตัน
อ๋อตรงเนี้ยเหรอครับ
ครับ
ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อ
อยู่ครับผม
ปกติเวลาพี่เวลานอนข้างนอกกันนะครับเจอปัญหาอะไรกันไหมครับที่แบบว่า
โอ้ถูกหลากหลายครับผมครับ
มีคนมาขโมย
ครับ
เคยโดนขโมยของหรืออะไรงี้ไหม
อย่าง อ่า หนักกว่าครับขโมยของนะเรื่องจิ๊บๆอันนี้คือโดนแทงโดนอะไรครับ
โจรด้วยถ้าเยอะ
โอ้เจอโจรปล้นเหรอครับ
พวกมาขอตังค์มาขอแล้วก็ไม่ให้เขา
แทงเลยเหรอ
เขาอยู่ๆก็เดินมาหาเราเลยเหรอครับ
เขาเคยโดนปาดคอครับผม
เขา
นี่
อืม โดนแทงครับผมเนี่ยครับผม
อ๋อแต่ ไม่แต่พลาดไปเนาะ
เขาเดินมาหาเขาเดินมาหาเรื่องพี่เลยเหรอครับ
ครับ
แล้วถ้าแบบนี้คือพวกพี่อยากให้รัฐมาแก้ปัญหาเรื่องแบบนี้ไหมครับหรือว่าอยากให้มาช่วยอะไรพวกพี่ๆเพิ่มไหม
เขาก็แก้อยู่ครับผมแต่ว่าจะแก้ให้สนิทมันก็ไม่ได้ของอย่างเงี้ยครับผมมันก็
อา
เจ้าหน้าที่เขาก็ดูแลกันตามระเบียบครับผมเขาก็มีสายตรวจมาตรวจอะ ก็พวกนี้คนที่จะทำต้องที่จะทำเขาก็ต้องหาวิธีใช่ไหมล่ะครับ
อา
แต่ว่าเดี๋ยวนี้รัฐก็ช่วยเยอะขึ้นแล้ว support
ช่วยช่วยครับช่วยครับมีหน่วยงานอะไรนะอย่างผมวันนี้ผมพมอะไรครับ
แล้วผมอยากถามว่าพวกพี่มีความคาดหวังอะไรเกี่ยวกับทางด้านอาชีพหรืออะไรเพิ่มเติมหรือเกี่ยวกับสุขภาพหรืออะไรพวกนี้เพิ่มเติมไหมครับ
ก็นั่นแหละคือก็เหมือน30 บาทเนี่ยเงี้ยนะ
อา
บัตร
บัตรทอง
ใช้ได้ทุกอยากจะเวลาเข้า ใช้สิทธิ์อะอยากจะให้มันขั้นตอนมันง่ายกว่านี้ไม่
อา
ใช่ว่าต้องกองอะไรอย่างเงี้ยเออมันที่
มานั่งกรองแต่ละทีแต่ละขั้นตอนกว่าเราจะ
เออกว่าจะเข้าได้ครับผมสุดท้ายก็ถ้าคุณไม่มีเงินคุณก็รักษาไม่ได้เนี่ยแหละ
ชื่อปื๊ด
ปื
ปื๊ด๊
ดอ๋อพี่ปื๊ด
พี่ปื๊ดพี่ปื๊ด
ไอ้ปื๊ดไอ้ปื๊ด
เออ อันนี้
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเรียกไอ้ปื๊ด
อา
<chuckles> พื้นเพเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
โคตรเหง้าสักราชอยู่สมุทรปราการครับ
อ๋ออยู่สมุทรปราการ
สมุทรปราการแถวไหนครับ
อยู่ไอ้บางเสาธง
ก็คือตอนนี้ น้าปื๊ดนี่มีอาชีพหรือว่าทำงานอะไรอยู่บ้างไหมครับ
ผมไม่ได้ทำมา3 ปีแล้วครับ
อืม ก็ช่วงก่อนโควิดช่วงโควิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ขับรถบรรทุกศพฮะเดือนหนึ่งผมได้20
อ๋อ
ศพ
20ศพ
เอาศพไปขวางตามสุสานชลบุรีบ้านบึง
อันนี้คือก่อน
หินกองก่อนไม่สบายศพละ
ช่วงก่อนเนาะ
2,000
ศพละ2,000
พัน
20ศพก็40,000
แล้วเรื่องค่าน้ำมัน
ก็เลยไม่ได้สนใจไอ้เงินประชารัฐ
อา
เงินคนแก่ก็เลยนี่ไงมันเลยไม่ได้สนใจก็
ไม่ได้ลงทะเบียนไม่นู่นนี่ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
อา
ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะโดนเลิกจ้าง
ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไง
ครับ
ผมที่เป็นอย่างนี้เพราะโควิดก็ยังขับรถอยู่
ครับผม
ครับ
อ้าวแล้วอะไรมาเป็นจุดเปลี่ยนครับให้น้าปื๊ดแบบว่าเฮ้ยเราเลิกงานครับ
ก็นี่ไง น็อกอยู่กลางทางข้างถนนเลย
ป่วย
น็อกอยู่ข้างถนนขี้เยี่ยวแตกอะ
อ๋อ
แล้วก็พอเต็กตึง
ป่วย
เอาไป โรงพยาบาลกลางนี่แหละนอนอยู่ที่นั่น ใบขับขี่หายอะไรหายหมดนอนอยู่ที่โรงพยาบาลกลาง3 เดือนอยู่โรงพยาบาลปีกว่า โรงพยาบาลก็ยังไม่ผมยังไม่หายเลยนะยังขี้เยี่ยวแตกแล้วเดินไม่ได้เลยช่วงนั้นอ่ะ ดี ลูกสาวไอ้ลูกชายปลดทหารมา หมวดทหารมาก็เลยไปรับผมที่โรงพยาบาลเสร็จแล้วก็มานอนอยู่เนี่ย วัดดวงแขเนี่ย
ครับ
อืม
นอนอยู่ได้ประมาณอาทิตย์เดียวเขาไม่ให้นอนเขาจะใช้กุฏิตรงนั้นน่ะ เขาจะรื้อทิ้งก็จะสร้างใหม่
ครับ
สร้างเป็นศาลา
อ๋อ
ครับ
สวดศพอะไร
ครับ
เขาก็เลยผมก็เลยไม่รู้ทำไง
ขออนุญาตทราบได้ไหมครับว่าน้าปื๊ดมีลูกชายหรือว่ามีลูกประมาณกี่คนครับ
มัน ผมมี2 คนนะติดคุกกันหมด
ครับก็เลยต้องคนเดียวก่อน
แล้วน้าปื๊ดอายุประมาณเท่าไรเหรอครับ
ตอนนี้
ตอนนี้
63
63
ครับ
แล้วในช่วงที่ น้าปื๊ดป่วยอะครับหลังจากนั้นคือแล้วน้าปื๊ดได้รู้จักพวกแบบบ้านเช่าคนละครึ่งหรือได้เข้ามาร่วมโครงการหรือ
ไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้จักอะไรเลยใช่ไหมครับ
เนี่ยเพิ่งจะมารู้ที่เนี่ย
อืม
ก็มานอนอยู่ตรงนั้นน่ะนี่แหละนี่แหละรุ่นนี้นี่พี่2 คนเนี่ย
อ๋อ
2-3 คนเนี่ย
แล้วอ๋อก็แล้วก็นอนอยู่ที่ไหนนะครับ
หน้าโรงเรียนมหาพฤกษารามสตรี
อ๋อตรงนั้นมหาสตรีมหาพฤฒาราม
อ๋อสตรีมหาพฤกษ์
แล้วลุงปื๊ดแบบคาดหวังอะไรไหมว่าแบบเฮ้ยอยากจะให้แบบรัฐบาลหรือหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือส่งเสริมเราทางด้านอาชีพหรือที่อยู่อะไรพวกนี้ลุงปื๊ดแบบคิดยังไง
ไม่มีเลยครับผมไม่อยากฝันนะ
ไม่มีเลยเนาะ อืมไม่อยากฝัน
ไม่อยากฝัน เพราะมันเป็นไปไม่ได้
อาแล้วถ้าสมมุติฝันได้ล่ะ อา
มันไม่เชื่อ
ไม่เชื่อนะ
ฝันให้ได้ไปให้ถึง
มันไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
อา
ชีวิตนี้
เชื่อไม่ลงแล้วจริง อา
มันไม่เชื่อไม่น่าเชื่อ
เพราะเราก็อยู่แบบนี้มาตลอดมันก็ไม่มีอะไรนี่เลยนะ
ก็เนี่ยเห็นก็บอกว่าโอ้เนี่ยไอ้ผู้สูงอายุบอกจะได้1,000 พูดมากี่ชาติแล้ว
ก็ยังไม่ได้ เออ